ในอดีต สัตว์เลี้ยงมักจะถูกมองเป็นแค่ทรัพย์สิน และมักถูกกระทำความรุนแรงในลักษณะต่างๆ ปัจจุบันเราเริ่มตระหนักมากขึ้นว่าสัตว์เลี้ยงดังกล่าวนั้น เขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับมนุษย์ มีความกลัว มีความหิว และต้องการความรักเช่นเดียวกันกับมนุษย์ ประเทศไทยจึงได้มีการตราพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม และจัดสวัสดิการสัตว์ ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้มีการทำร้ายสัตว์โดยไม่มีเหตุอันสมควร การทารุณกรรมสัตว์ตามพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าว คือการกระทำการใดๆ ซึ่งมีลักษณะเป็นการทำร้าย ทำให้สัตว์บาดเจ็บ ทำให้สัตว์ตาย เช่น การทุบตี การเตะ การให้อดข้าวอดน้ำ หรือการจัดให้สัตว์มีการต่อสู้กันเพื่อความบันเทิง หากการกระทำในลักษณะนี้เกิดขึ้น ขอให้รู้ไว้เลยว่าเป็นความผิดและนอกจากจะเป็นความผิดทางอาญาแล้วก็ยังเป็นความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าสัตว์เลี้ยงดังกล่าวเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของด้วยแล้ว ผู้กระทำความผิดจะต้องรับผิดทางแพ่ง ชดใช้ค่าเสียหายกรณีที่ทำให้สัตว์บาดเจ็บหรือสัตว์คนอื่นถึงแก่ความตาย เพราะว่าสัตว์ของคนอื่นถือเป็นทรัพย์สินที่เจ้าของคนเลี้ยงเขามีสิทธิ์ และหากเราไปทำละเมิดเราก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย นอกจากนี้ในส่วนของการกระทำความผิดทางอาญา ผู้กระทำความผิดยังต้องรับโทษอีกหนึ่งฐานความผิดนั่นก็คือความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ความเมตตาเป็นคุณธรรมขั้นสูงของมนุษย์ การที่เราช่วยเหลือสัตว์ ไม่เพียงแต่เป็นการรักษาชีวิตของพวกเขาไว้ได้ แต่ยังเป็นการรักษาความเป็นมนุษย์ และเป็นการยกระดับคุณธรรมในจิตใจเราให้สูงขึ้นด้วยค่ะ